น้องเห็นอะไรคะ
นี่ไง
หืม ตั้งท่าทำอะไรอะเรา
ผมจะถือไว้ให้
เอ้ย
ไม่เป็นไรฉันถือเองได้
เอ้ย เห็นอะไรวะ มีตัวอะไรวะตาเอ๋ เห็นตัวอะไรเหรอลูก หืม ตัวอะไร ก็เห็นตัวอะไรลูก หืม ก็เห็นตัวอะไรคะ
ครับ
ทำไมหนูไม่นอนนะ ฮะ ทำไมหนูไม่นอนโอ้อ้าวเห็นตัวอะไรวะอ้าวอ้าว
ขอบคุณนะคะ
อ้าวตัวอะไรวะน่ะ
งั้น เดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่ให้คุณ
เอ๊ะเห็นตัวอะไรนะ
เดี๋ยวผมจัดการเอง
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะยังต้องเตรียมของให้ลูกค้าอีก
นั่น อะไรอะลูก หืม อะไรคะ Google
ถ้าคุณมีอะไรคุณก็โทรหาผมได้ตลอดเลยนะครับ
น้องเห็นอะไร หืม
ผมเป็นห่วงคุณนะ
นอนได้แล้วลูก
อือฮึ
เต้นจ๋า อุ๊ย อุ๊ย มานี่มา เต้นมานี่มา โอเคค่ะมานี่มา มา อุ๊ย อุ๊ย